เขามีชื่อว่าคุณเกนไน เขาเป็นใคร เขามาสนิทกับเด็กที่ถูกเลือกทำไม เขาต้องการอะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับ ผมหยิบยกตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเกนไนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังที่จริงเนี่ยผมจะบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับข้อมูลของเขาเนี่ยมันมีความสุดโต่งไปสองด้านเลยครับสุดโต่งที่หนึ่งคือเบื้องหลังเต็มไปด้วยปริศนาที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับปริศนาตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่พอเราเข้าใจที่มาที่ไปของเขาและพอจะรู้คอนเซปต์ความเป็นปริศนาของเขาปุ๊บเราก็จะไม่คิดอะไรมากเกี่ยวกับตัวตนของเขาครับผมให้เข้าใจว่าเป็นตัวละครที่อยู่ฝั่งพระเอกอย่างเป็นเรื่องเป็นราวก็แค่นั้นเลยครับวันนี้ผมก็จะลองหยิบยกข้อมูลของคุณเกนไนนะครับเท่าที่ผมสามารถรวบรวมได้นะก็จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วก็จะพูดถึงบทบาทการปรากฏตัวแต่ละภาคที่เราได้เห็นกันนะครับผมซึ่งถ้าเอาเป็นสี่ช่วงเวลาที่เขามีการปรากฏตัวและสามารถพูดถึงเขาได้ก็ง่ายๆเลยคือเป็น Digimon Adventure ภาคหนึ่งภาคสองภาค Tri แล้วก็ของ Last Evolution Kizuna ครับซึ่งถ้ารวมกับข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดห้า Chapter นะครับผมท่านผู้ชมก็ไล่ดูกันไปได้ทีละ Chapter หรือจะเลือกดู Chapter ที่อยากดูก่อนก็ได้นะถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาไปรู้จักคุณเกนไนกันเลยครับผมเกนไนหรือที่พวกเด็กๆเรียกให้เราคุ้นหูว่าคุณเกนไนอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้ตัวตนของเขาก่อนครับว่าเขาเป็นใครนั่นเองครับถ้าเอารูปลักษณ์ที่เราเห็นจะมีทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกันครับผมคือรูปแบบชายหนุ่มที่แบบว่าดูหล่อซะเหลือเกินอะไรแบบนี้ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นตาแก่นั่นเองครับซึ่งตัวของเขานะครับเดิมทีเนี่ยเขาเป็นตัวตนที่ไม่ใช่ทั้งมนุษย์แล้วก็ไม่ใช่ทั้งดิจิมอนครับโดยข้อมูลที่ผมดูจากเว็บสารานุกรมการ์ตูนนะครับเขาจะให้คำนิยามของคุณเกนไนว่าเป็น agent หรือเป็นตัวแทนปฏิบัติงานอะไรบางอย่างของตัวตนผู้ยิ่งใหญ่ครับซึ่งตัวตนผู้ยิ่งใหญ่ที่เขารับใช้จะมีชื่อว่า Homeostasis ครับซึ่ง Homeostasis นี้เราจะได้ยินชื่อของเขาในดิจิมอนภาค Tri เป็นครั้งแรกด้วยนะครับซึ่งตัวนั้นมันก็จะมีการเชื่อมโยงเรื่องราวมายังคุณเกนไนนี่แหละว่าอ๋อคุณเกนไนแล้วก็ต้องบอกว่าคุณเกนไนเขาก็มีพวกพ้องของเขาด้วยซึ่งถือว่าเป็น agent ที่คอยรับใช้ทำตามคำสั่งของ Homeostasis อีกทีหนึ่งนั่นเองครับแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาเจาะลึกในข้อมูลของ Homeostasis ให้นะครับผมแต่ว่าให้เข้าใจว่า Homeostasis ผู้ที่ปรารถนาซึ่งเสถียรภาพของ Digital World นี้เขาเป็นคนที่เลือกเด็กที่ถูกเลือกทั้งหมดทั้งมวลเลยครับซึ่งการที่ Homeostasis มีหน้าที่ในการเลือกเด็กที่ถูกเลือกแล้วแล้วเขามีผู้รับใช้ที่มีชื่อว่าเกนไนหรือพวกที่มีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับแน่นอนว่าเกนไนและพวกพ้องของเขาก็จะต้องมีความเชื่อมโยงและคอย support พวกเด็กๆที่ถูกเลือกอีกทีหนึ่งครับเนี่ยพอเราเข้าใจคอนเซ็ปต์ตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นได้เลยว่าการปรากฏตัวที่มาในเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้างซึ่งถามว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตไหมก็ใช่นั่นแหละเนาะแต่ว่าเราพูดได้ไม่เต็มปากเลยว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกไหนอะไรยังไงกันแน่นะครับเราจัดไปอยู่ใน category ของ Homeostasis หรือ Yggdrasil ก็ได้นะครับเพราะว่าในจักรวาล Adventure เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นโลกเป็นมิติเป็นโลก network อันอื่นที่มีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทั้งมนุษย์แล้วก็ไม่ใช่ดิจิมอนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งคุณเกนไนเนี่ยเราจะมองว่าเป็นตัวตนที่เป็นดิจิตอล ที่เหมือนเป็นโปรแกรมใหญ่อย่าง Yggdrasil หรือ Homeostasis อย่างเงี้ยผมว่าก็คงไม่ผิดอะไรนักนะครับเห็นไหมว่าแค่เราจะอธิบายตัวตนของคุณเกนไนเนี่ยแม่งก็ยังยากแล้วนะครับถึงบอกว่าเขาเป็นตัวละครที่มีปริศนาเบื้องหลังเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองครับแต่ถ้าตัดที่มาที่ไปของเขาปุ๊บเห็นหน้าที่ของเขาปั๊บเราก็จะเข้าใจตัวตนว่าเอ้ยเขามีอยู่เพื่ออะไรก็ง่ายๆแค่นั้นเลยนะทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสู่บทบาทของเขาที่ปรากฏตัวขึ้นในจักรวาล Adventure กันแล้วนะครับบทบาทของภาคหนึ่งนะครับน่าจะยาวสุดแล้วนะครับของภาคนี้นะคือที่จริงนะครับภาคหนึ่งผมขอเล่าตั้งแต่ตอนที่เขายังมีตัวตนเป็นหนุ่มๆก่อนเลยนะครับสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่พวกอากูมอนยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาเลยแล้วทีนี้โลกดิจิตอลจะมีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่เก็บดิจิตามะของดิจิมอนที่มาเป็นพระเอกในภาค Adventure ภาคหนึ่งที่เราได้เห็นกันนั้นนะครับโดยที่ว่าดิจิตามะเหล่านั้นจะมีการประดับไอเทมที่จำเป็นในการที่พวกเด็กๆจะสามารถทำให้ดิจิมอนของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็สามารถต่อสู้กับผู้ที่จะมาทำลายสมดุลของ Digital World ได้ไอเทมที่ติดมากับดิจิตามะก็จะเป็นแบบพวกดิจิไวส์หรือจะเป็นตาสัญลักษณ์จะเป็นสร้อยคอ tag อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็อยู่กับดิจิตามะมาเนื่องจากว่ามีตัวตนที่ต้องการทำลายสมดุลของ Digital World ใช่ไหมครับแล้วตัวตนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นครับผมเป็นดิจิมอนที่เรารู้จักกันดีอย่างปีเอมอนนั่นเองครับผมสถานที่ที่มีการเก็บดิจิตามะนั้นนะครับถูกปีเอมอนบุกเข้ามานะครับผมแล้วทีนี้ก็เกิดการฆ่าล้างพวก agent ที่คอยรับใช้ดูแลสิ่งที่ Homeostasis เขามีการเตรียมการไว้นี้ครับพวกพ้องของเกนไนเนี่ยตายกันเรียบเลยนะครับและเกนไนเป็น agent ของ Homeostasis คนเดียวที่เหลือรอดชีวิตมาได้หลังจากนั้นนะครับเขาก็ทำได้แค่เอาพวกดิจิตามะเนาะแล้วก็เอาดิจิไวส์เนี้ยมาเพื่อที่จะส่งต่อให้กับดิจิมอนที่จะไปเป็นคู่หูของเด็กที่ถูกเลือกครับระหว่างที่มีการขนไข่ดิจิตามะนี้ไปนะครับมันก็มีดิจิตามะอันหนึ่งหลุดร่วงไประหว่างทางครับซึ่งดิจิตามะอันนั้นก็คือจะเป็นดิจิตามะของเนโรมอนซึ่งภายหลังก็เป็นเทลมอนที่เป็นดิจิมอนคู่หูของฮิคารินั่นเองนะซึ่งไข่ตัวนั้นพอถูกฟักตัวก็กลายเป็นดิจิมอนพเนจรร่อนเร่ไปแล้วสุดท้ายก็กลายมาเป็นลูกน้องของแวมเดมอนตามที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องของ Digimon Adventure นั่นเองนะครับซึ่งไข่ที่เหลือเจ็ดอันนั้นนะครับก็ไปเกิดใหม่บนพื้นที่เกาะไฟนะครับเกิดใหม่เป็นดิจิมอนทารกวิวัฒนาการกันไปแล้วก็กลายเป็นทารกสองก่อนดิจิไวส์เหล่านั้นที่พวกดิจิมอนมีการถือครองไว้มันก็ถูกส่งไปที่พวกไทจิและพวกไทจิก็ได้เดินทางมาที่ Digital World แล้วก็กลายเป็นเด็กที่ถูกเลือกโดยสมบูรณ์นั่นเองครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ Digimon Adventure ที่เราได้เห็นนั่นเองนะและทีนี้นะครับเมื่อกี้รวบแต่เรื่องของเกนไนที่หนีไปจากปีเอมอนใช่ไหมครับระหว่างที่มีการปะทะกับปีเอมอนนะครับผมเกนไนเนี่ยเขาก็มีการสู้นิดนึงนะครับแต่ว่าสู้อะไรไม่ได้มากครับผมแล้วทีนี้ก็ได้ถูกปีเอมอนเนี่ยฝังลูกแก้วสีดำบางอย่างเข้าไปในร่างของเกนไนที่เป็นร่างหนุ่มหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นเกนไนร่างแก่ครับผมแล้วเกนไนร่างแก่คนนี้เขาได้ปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่พวกไทจิสามารถกำจัดเดวิมอนไปได้แล้วนั่นเองครับก็มีการบอกเล่าเรื่องราวภาระหน้าที่สิ่งที่ต้องทำต่อซิ ว่าพวกเด็กๆที่ถูกเลือกจะต้องไปตามหาตราสัญลักษณ์ของตัวเองให้ได้พบนะแล้วทีนี้ก็เดินทางกันไปนะครับโดยคุณเกนไนเนี่ยก็จะมีการปรากฏตัวขึ้นมาเป็นระยะระยะซึ่งการปรากฏตัวในช่วงที่มีการออกตามหาตราสัญลักษณ์ตอนนั้นนะครับคุณเกนไนจะมาในลักษณะของโฮโลแกรมนะครับผมไม่ได้มีการปรากฏตัวจริงขึ้นมาเนาะและคนที่จะสนิทสนมพูดคุยกับคุณเกนไนมากที่สุดก็ต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้มากที่สุดแล้วก็มีความรู้มีการวิเคราะห์มากที่สุดอย่างโคชิโร่นั่นเองครับซึ่งโคชิโร่เนี่ยก็จะคุยกับคุณเกนไนแล้วคุณเกนไนก็เหมือนกับมีเทคโนโลยีมีวิทยาการในการที่จะอัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆนานาพวกนี้ให้กับโคชิโร่ได้พวกแบบว่าสารานุกรมของดิจิมอนเรื่องของข้อมูลการอัปเดตสัญญาณของเด็กที่ถูกเลือกอะไรพวกนี้โคชิโร่เองก็จะเป็นคนคอยกำกับตรงนี้ครับจนถึงจุดที่ว่าแวมเดมอนดำเนินแผนการแล้วก็ไปสู่โลกมนุษย์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กที่โฮเมโอสเตซิสเลือกมานะครับเพราะว่าตัวของแวมเดมอนต้องการที่จะไปกำจัดเด็กที่ถูกเลือกคนที่แปดครับถ้าหากว่าเด็กที่ถูกเลือกไม่ครบแปดคนปุ๊บเนี่ยแผนการของโฮเมโอสเตซิสมีสิทธิ์ล่มสูงมากเพราะว่าเป็นตัวตนที่โฮเมโอสเตซิสเลือกมาแล้วครับผมว่าแปดคนนี้จะทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลของ Digital World ณจุดที่เป็นเนื้อเรื่องของ Digimon Adventure ได้นะครับทีนี้เนี่ยคุณเกนไนก็เลยโผล่มา support อีกทีนึงครับมีการพูดถึงเรื่องราวว่าเด็กๆที่ถูกเลือกจะกลับไปยังโลกมนุษย์ยังไงก็มีการสอนเรื่องของการเปิดประตูมิติแล้วก็วางการ์ดนู่นนี่นั่นได้ซึ่งคุณเกนไนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเฉลยนะพวกเด็กๆต้องไปคิดวิเคราะห์เองและการเปิดประตูมิติสู่โลกมนุษย์ต้องทำอย่างระมัดระวังด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าทำผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพวกเด็กๆหลุดไปในอีกโลกนึงปุ๊บอาจจะทำให้ตัวตนหรือข้อมูลของเด็กกับดิจิมอนมีการผสมผสานกันเกิดเป็นตัวตนที่ประหลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันและหลังจากที่คุณเกนไนแนะนำทุกคนเสร็จแล้วทุกคนก็ไปที่หน้าประตูสู่โลกมนุษย์ในฐานทัพของแวมเดมอนอีกครั้งหนึ่งครับและหลังจากนั้นก็สามารถไปที่โลกมนุษย์ได้นั่นเองเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณเกนไนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็แนะนำเด็กๆด้วยประการฉะนี้นะซึ่งเรื่องราวของแวมเดมอนก็ถูกเคลียร์พวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็ได้อยู่กันครบแปดคนและระหว่างที่ Digital World ไม่มีพวกเด็กๆอยู่นั่นนะครับพวก Dark Master ก็ออกมาครอบครอง Digital World กันจนได้ครับทีนี้พวกเด็กๆทั้งแปดก็ต้องกลับไปที่สถานที่แห่งนั้นแล้วก็ต่อสู้กับ Dark Master ให้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองนะแล้วไอ้เรื่องที่ผมเล่าไปจุดเริ่มต้นของคุณเกนไนที่มีการเปิดเผยในของ Digimon Adventure นี้ก็จะมีการพูดถึงในช่วงของพินอคคิมอนนั่นแหละครับที่ว่าไทจิกับยามาโตะมีการต่อสู้กันเสร็จแล้วและทีนี้โฮเมโอสเตซิสก็เข้ามาประทับร่างของฮิคารินะครับแล้วก็มีการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนานาให้กับพวกไทจิได้รับทราบครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นโจทย์ของพวกเด็กๆและว่าจะทำยังไงเพื่อให้แปดคนเนี้ยรวมเป็นหนึ่งได้แล้วก็กำจัดศัตรูที่แท้จริงได้นั่นเองครับซึ่งศัตรูที่แท้จริงณเวลานั้นนะครับคุณเกนไนเขาก็มีการสืบนะซึ่งโดยสรุปที่คุณเกนไนได้ข้อมูลมาจากเรื่องของกำแพงไฟนี้นะครับจะได้รู้ว่า Dark Master ไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงของพวกพระเอกครับพวกพระเอกก็สู้กันไปสิครับผมกำจัดพวก Dark Master ทั้งสี่ได้เสร็จแล้วคุณเกนไนก็จะมีการบอกข้อมูลกับโคชิโร่ว่าศัตรูที่กำจัดไปไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงซึ่งเป็นดิจิมอนที่อันตรายมากและมันมาจากอีกฟากหนึ่งของกำแพงไฟซึ่งมันเป็นดิจิมอนหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจซะด้วยนะนะครับแล้วทุกคนก็ได้ร่วมไปเจอกับอาโพคาริมอนครับผมแล้วก็ได้มีการต่อสู้กันจนสามารถเอาชนะมาได้คุณเกนไนเองก็ได้มาแสดงความยินดีอะไรพวกนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแม้ว่าจะโดนคอมเมนต์จากไทจินิดนึงว่าโอ้โหแหม ตอนให้เราต่อสู้แล้วก็คุณเกนไนก็บอกซะดิบดีเลยว่าสู้มันแล้วก็เอาชนะให้ได้เฉยๆนะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเรามากมายอย่างนี้เหมือนให้เราจับเมฆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นการบ่นจากไทจิเล็กๆน้อยๆนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็สามารถเคลียร์ได้ในของภาค Adventure ภาคหนึ่งนี้ครับแล้วเนื้อเรื่องทุกอย่างก็จบลงนะครับโดยที่ว่าเวลาของ Digital World เดิมทีมันช้ากว่าของ Real World ที่โลกมนุษย์นะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยเมื่อ Dark Master เมื่อ Apocalymon ถูกกำจัดไปแล้วเวลาของ Digital World กับเวลาของโลกมนุษย์ก็จะไหลเท่าๆกันบวกกับการที่ว่า Digital Gate ก็จะปิดแล้วนะครับก็เลยต้องลาจากกับดิจิมอนคู่หูและแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับผมคุณเกนไนก็ยิ้มส่งพวกเด็กๆนะครับอย่างที่บอกนะว่าพวกเด็กๆเป็นมนุษย์เขาก็ควรที่จะกลับไปที่โลกมนุษย์แต่เกนไนถือเป็นตัวตนที่รับใช้ผู้ที่รักษาสมดุลของ Digital World เขาก็เลยได้อยู่ที่ Digital World ต่อไปครับและพอจบภาคหนึ่งปุ๊บเขาก็จะมีบทบาทต่อมาอีกทีหนึ่งในภาคสองเลยนะครับซึ่งเรื่องราวคาบเกี่ยวระหว่างนั้นนะครับผมคุณเกนไนเขาก็จะได้ร่างเดิมของเขาคืนแล้วครับไอ้ลูกแก้วสีดำๆที่ปีเอมอนมีการฝังเอาไว้อย่างนี้ก็น่าจะถูกทำลายไปหลังจากที่ว่าปีเอมอนสลายหายไปแล้วอีกทีหนึ่งด้วยภาคสองนี้นะครับตัวตนของคุณเกนไนจะมีการถูกเปิดเผยว่าเขาไปรับใช้จินลงม่อนครับผมซึ่งจินลงม่อนเนี่ยก็จะปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่ Black War Greymon ไล่ทำลาย Holy Stone ไปจนเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับปรากฏตัวขึ้นมาตอนนั้นคุยกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนิดนึงแล้วพอเป็นช่วงที่พวกอัลเคนิมอนมีการวางแผนปั่นป่วนโลกด้วยการส่งดิจิมอนส่ง Dark Tower ไปที่โลกมนุษย์อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณเกนไนเนี่ยเขาจะมีการมาสื่อสารกับจินลงม่อนแล้วก็จะได้รับหนึ่งในสิบสองดิจิคอร์มาจากจินลงม่อนครับผมซึ่งคุณเกนไนก็ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเด็กๆอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่ว่าเอาดิจิคอร์นี้มาทำให้พวกเด็กๆเนี่ยสามารถไปปฏิบัติภารกิจทั่วโลกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งดิจิคอร์ของจินลงม่อนที่คุณเกนไนเอามาให้ทุกคนตอนนั้นนะครับผมมันก็ทำให้ดิจิมอนของพวกเด็กๆสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ได้ครับและทีนี้ไปต่อสู้กับดิจิมอนที่อาจจะมีร่างสมบูรณ์อยู่บ้างในต่างประเทศก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองอะเนาะและความน่าสนใจของคุณเกนไนก็จะมีมาต่อเลยทุกคนจำที่ผมพูดตอนแรกได้ไหมว่าคุณเกนไนเนี่ยถ้าให้นับแล้วเหมือนเขาเป็นตัวตนที่อยู่คู่กับ Digital World มากกว่านะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมีความเป็นโปรแกรมอะไรบางอย่างที่มีชีวิตนั่นเองครับเหมือนกับดิจิมอนแต่ว่าไม่ใช่ดิจิมอนเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราจะเห็นกลไกอีกอย่างหนึ่งของคุณเกนไนที่น่ารักมากเลยนะครับคือเขาจะมีร่างก๊อปปี้คอยไปช่วยพวกเด็กๆอยู่ที่ต่างแดนด้วยนะครับคือพอมามอบพลังให้เนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกสามารถแปลงเป็นร่างสมบูรณ์ได้บวกกับว่าไพดรามอนก็สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นอิมพีเรียลดรามอนได้ใช่ไหมครับทีนี้เด็กๆทุกคนก็ต้องวนไปรอบโลกซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีซึ่งแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาออสเตรเลียสเปนพวกนี้ก็จะมีร่างก๊อปปี้ของคุณเกนไนนั่นเองครับซึ่งร่างก๊อปปี้ก็จะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะเออเรียกว่ากลุ่ม agent ที่คอยรับใช้ Homeostasis ตอนนั้นนะครับเขาก็เหมือนกับว่าจะมีการฟื้นฟูกลุ่มกลับมาได้แล้วนั่นเองครับจากที่เคยบอกในของภาคหนึ่งว่าเหลือรอดมาแค่คุณเกนไนนั่นเองนะทีนี้เรามาดูกันว่าร่างก๊อปปี้ของคุณเกนไนที่เราได้เห็นกันแต่ละประเทศจะมีใครบ้างครับผมที่แรกเลยคือที่อเมริกาที่ไดซุเกะไปประสานงานกับมิมี่อีกทีหนึ่งนะครับผมร่างก๊อปปี้ของคุณเกนไนที่ได้เจอที่อเมริกาจะมีชื่อว่าเบนจามินครับหลังจากนั้นก็จะถัดมาที่ฮิคาริกับโคชิโร่เนี่ยไปที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องคาบเกี่ยวกับประเทศจีนด้วยใช่ไหม ร่างก๊อปปี้ของคุณเกนไนที่ได้เจอตอนนั้นก็คือแจ็คกี้นั่นเองครับต่อมาก็คือจะเป็นอิโอริกับโจครับผมอยู่ที่ออสเตรเลียก็จะได้เจอร่างก๊อปปี้ที่มีชื่อว่ายูคาริครับและทีนี้ต่อมาที่สเปนที่สเปนเคนกับยามาโตะก็ได้เจอกับคุณโฮเซ่ครับและทีนี้ที่รัสเซียก็จะได้เจอกับคุณอิริยานั่นเองครับผมซึ่งทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลยถูกไหมสังเกตได้ว่ามีแค่ที่เดียวครับผมที่ฝรั่งเศสที่ไทจิกับทาเครุไปเนี่ยไม่ได้มีร่างก๊อปปี้ของคุณเกนไนปรากฏขึ้นมาครับซึ่งด้วยความที่เป็นตัวตนที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับการก๊อปปี้ขึ้นมาออกมาเป็นอีกบุคลิกนึงอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งไปเลยนะโดยที่ร่างก๊อปปี้ของคุณเกนไนเนี่ยเขาจะนิยามตัวตนของพวกเขากันเองว่าเนื่องจากว่ามีเกนไนเป็นต้นแบบแต่เกิดมาแล้วมีชีวิตของตัวเองอย่างนี้เขาก็จะเรียกว่าตัวเองเป็นเหมือนกับญาติของเกนไนเป็นเพื่อนของเกนไนเป็นร่างแยกของคุณเกนไนอะไรพวกนี้มีคำจำกัดความค่อนข้างเยอะที่สามารถใช้ได้ครับและหลังจากที่เคลียร์ภารกิจตรงนี้ได้คุณเกนไนก็จะมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งตอนที่กำจัดเบเรียลแวมเดมอนไปได้แล้วนั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการมาอธิบายเกี่ยวกับสมดุลของ Digital World ที่มีการพังทลายไปจากทั้งฝีมือของเบเรียลแวมเดมอนหรือพวก Dark Tower ที่มีการตั้งขึ้นมามากมายอะไรแบบนี้นะครับแล้วทีนี้มันก็เป็นเรื่องราวของการฟื้นฟู Digital World ว่า Digital World จะกลับมาปกติอะไรพวกนี้ได้ยังไงบ้างนะครับแล้วทีนี้ก็เป็นการลาจากอีกครั้งหนึ่งก่อนที่หลายๆคนจะได้กลับมามีบทบาทกันในภาคไตรอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับและทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของภาคไตรแล้วนะเกนไนวงเล็บตัวจริงมีบทบาทน้อยเหลือเกินครับผมคือถูกจับไว้ในอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าเครื่องยื้อชีวิตครับซึ่งนอกจากคุณเกนไนแล้วยังมีไดสุเกะมิยาโกะอิโอริแล้วก็เคนนะครับซึ่งก็จะเป็นเด็กที่ถูกเลือกตัวละครใหม่ของภาค Zero Two เนาะและทีนี้นะครับพวกแปดคนที่เหลือก็ไปดำเนินเนื้อเรื่องของภาคไตรกันไปโดยที่ตอนแรกเราจะได้เห็นตัวละครตัวหนึ่งที่ก็ขอเรียกง่ายๆนะเกนไนร่างมืดนั่นเองครับหรือจะเรียกว่าดาร์กเกนไนก็ได้นะครับผมโดยที่หน้าตาเนี่ยเหมือนกันนะแต่ว่าชุดที่ใส่อารมณ์ที่มีมาอย่างนี้เราดูแล้วมันมีความแตกต่างกันนะดูแบบว่าเป็นคนที่ดูร้ายเหลือเกินแล้วก็ตอนแรกมาก็ไม่ใช่ดาร์กเกนไนแบบนี้ซะด้วยครับเขามาในฐานะที่เป็นดิจิมอนไคเซอร์ครับเหมือนกับว่าตัวของเขาก็เป็นโปรแกรมเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปอันนี้คิดว่าเป็นคนละอันกับของเกนไนแล้วเพราะเกนไนเนี่ยถ้าเอาความขึ้นตรงแล้วเขาขึ้นตรงกับโฮเมโอสเตซิสครับผมแต่ว่าตัวของดาร์กเกนไนเนี่ยเหมือนกับจะขึ้นตรงกับอิกดราซิลครับผมซึ่งอิกดราซิลตอนนั้นเนี่ยตามที่มีการอธิบายในภาคไตรคำสั่งต่างๆนานาที่มันมีการทำทั้งหลายนั้นนะครับคือจะทำให้ทั้งโลกมนุษย์โลกดิจิตอลเนี่ยเกิดความสูญเสียพังทลายอะไรพวกนี้ได้นะครับเขาก็เลยส่งดาร์กเกนไนเนี่ยมาก่อกวนพวกเด็กๆนั่นเองครับผมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยดาร์กเกนไนมันก็ไม่ได้แค่เฝ้าดูมันก็จะมีบทบาทเหมือนกับว่ามาก่อกวนพระเอกด้วยจะมาทำร้ายพวกฝั่งพระเอกอย่างนี้อย่างเช่นตอนที่ Digital World ถูก reboot ไปแล้วพวกไทจิเนี่ยต้องการที่จะไปเจอดิจิมอนคู่หูอีกครั้งหนึ่งก็ได้เจอกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ๆดาร์กเกนไนมันก็พาดิจิมอนดาร์กมาสเตอร์อย่างมูเกนรามอนหรือเมทัลซีดรามอนอย่างเงี้ยมาบุกเล่นงานพวกเด็กๆด้วยครับแล้วพอไอ้พวกดิจิมอนพวกนั้นมันต่อสู้กันอย่างดุเดือดปุ๊บดาร์กเกนไนก็อาจจะมีไปทำร้ายเมโกะบ้างอะไรพวกนี้นะครับซึ่งพวกเด็กๆก็ใช้จังหวะนั้นในการที่จะทำให้ดิจิมอนของตัวเองมีการวิวัฒนาการร่างสุดยอดอะไรก็ว่ากันไปและตอนนั้นความทรงจำของดิจิมอนคู่หูของพวกเด็กๆก็ยังไม่กลับมาด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความผูกพันอะไรบางอย่างเนาะมันก็ทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ยสามารถต่อสู้เพื่อเด็กๆที่ถูกเลือกที่เป็นคู่หูของพวกเขาได้นั่นเองครับและในภาคไตรเนี่ย last boss จริงๆตอนนั้นก็คือจะเป็นออร์ดิเนมอนซึ่งเกิดจากตัวเมคูมอนนั่นเองครับ โดยที่ว่าเมื่อออดิเนมอนมีการปรากฏตัวขึ้นมาพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็จำเป็นต้องต่อสู้กันและทีนี้มันก็จะมีการเฉลยเรื่องราวจุดหนึ่งนะครับผมที่ไทจิกับอาจารย์นิชิจิมะไดโกะเนี่ยร่วงหล่นลงไปสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ได้ไปเจอเครื่องยื้อชีวิตที่มีทั้งคุณเกนไนตัวจริงแล้วก็จะมีพวกเด็กที่ถูกเลือกของภาคสองครับซึ่งไทจิเนี่ยสุดท้ายสามารถรอดกลับออกมาได้แล้วก็มาต่อสู้กับออดิเนมอนโดยการต่อสู้ครั้งนี้ก็รวมพลังของเด็กที่ถูกเลือกแปดคนกลายเป็นโอเมกามอน Merciful Mode โจมตีใส่ออดิเนมอนแล้วก็สามารถกำจัดไปได้นั่นเองครับซึ่งออดิเนมอนเนี่ยจะถือว่าเป็นผลพวงของแผนการของอิกราซิลก็ว่าได้เท่ากับว่าถ้าออดิเนมอนชนะเนี่ยตัวดาร์เกนไนก็เตรียมหัวเราะที่หลังดังกว่าเลยนั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกชนะไปโลกกลับสู่สภาวะปกติได้เท่ากับว่าดาร์เกนไนตอนนี้ก็ต้องเงียบไปแล้วนั่นเองครับผมแล้วทีนี้เขาก็จะมีการพูดทิ้งท้ายไว้ครับผมว่าเขาเนี่ยนะก็เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ต้องการละเล่นนู่นละเล่นนี่แต่ตอนเนี้ยออดิเนมอนหายไปแล้วไม่มีอะไรให้เล่นแล้วต่อไปจะเล่นอะไรดีนะจะเล่นเดมอนดีหรือจะเล่นเดียโบโรมอนดีนะครับก็จะมีการพูดคำนี้ทิ้งไว้เป็นการสื่อความหมายว่าถ้าเขาจะกลับมาเขาก็อาจจะเอาดิจิมอนเหล่านั้นเนี่ยกลับมาต่อสู้กับพวกเด็กๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเป็นปริศนาที่ทิ้งไว้และตอนที่พูดคำนี้เหมือนเขาจะพูดในร่างของดิจิมอนไคเซอร์ด้วยนะแต่ว่าตอนหล่นไปในมิติแล้วก็หายไปอะครับเขาก็กลับสู่ร่างของดาร์เกนไนนั่นเองครับผมเออก็ของในภาค Tri ก็เอาเป็นว่าเหมือนเล่าในเชิงของความเป็นดาร์เกนไนตัวตนปริศนาที่อยู่ฝั่งอิกดราซิลที่มาเป็นศัตรูกับพวกพระเอกอย่างโจ่งแจ้งอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมส่วนเกนไนตัวจริงเนี่ยคาดว่าน่าจะได้รับความช่วยเหลือไปพร้อมๆกับพวกไดซุเกะเอียวริมิยาโกะแล้วก็เคนนั่นเองครับแต่ทีนี้คุณเกนไนตัวจริงตัวจริงเลยนะครับก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน Digimon Adventure Last Evolution Kizuna ครับผมซึ่งในภาค Movie นั้นก็มาสั้นๆนะครับก็คือมาในช่วงที่ว่าไทจิมีการต่อสู้กับดิจิมอนในมิติปริศนาที่มีชื่อว่า อีออสมอนหลังจากนั้นเนี่ยได้พบปรากฏการณ์ของการที่ว่า Digivice มันเหมือนจะมีอะไรเขาดาวอยู่สักอย่างหนึ่งและทีนี้ก็จะได้เจอกับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าเมโนอานั่นเองครับโดยเมโนอามีการเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีเข็มอันนี้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็อาจจะทำให้เวลาที่มีกับดิจิมอนคู่หูต้องหมดลงเมื่อหมดลงปุ๊บตัวตนอย่างพวกอากุมอนกาบูมอนปีโอมอนพวกนี้ก็จะหายไปทั้งหมดเลยนั่นเองครับพอรู้เรื่องราวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทั้งยามาโตะทั้งไทจิก็เครียดเลยสิครับผมว้าวุ่นเลยว่าดิจิมอนคู่หูของเราจะหายไปเมื่อไหร่หนอนี่นะซึ่งมันหายไปแน่ๆครับผมแต่ว่าจะหายไปช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยณเวลานั้นด้วยครับซึ่งปัจจัยตอนนั้นที่มันส่งผลต่อเนื้อเรื่องใน movie นั้นนะครับนั่นก็คือการที่ว่ายิ่งต่อสู้ยิ่งใช้พลังในการวิวัฒนาการเข็มมันก็จะยิ่งเดินเร็วมากยิ่งขึ้นกล่าวคือยิ่งต่อสู้หนักหน่วงก็ยิ่งทำให้พวกไทจิเนี่ยต้องสูญเสียอากุมอนไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับและทีนี้ก็ได้พบเจอกับคุณเกนไนนะครับมีการมาปรากฏตัวสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเป็นช่วงที่อากุมอนคุยกับไทจิอยู่แล้วไทจิเนี่ยก็มีการพูดกับคุณเกนไนคือไทจิถามประมาณว่ารู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหม คุณเกนไนก็บอกว่าไอ้ไอ้รู้อ่ะก็รู้แหละเออแต่ว่าใครกันบ้างที่จะต้องมาพะวักพะวนคุยกันแต่เรื่องของอายุไขอ่ะเออก็คือสิ่งที่คุณเกนไนสื่อเนี่ยเขารู้มานานแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพวกไทจิเนี่ยจะสามารถอยู่กับพวกดิจิมอนของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนานไปขนาดไหนอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ดิจิมอนคู่หูกับคู่หูหมดเวลาซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนหมดตั้งแต่อายุสิบขวบต้นๆก็มีแต่อย่างไทจิตอนนั้นคืออายุยี่สิบสองนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ที่จะได้ไปเผชิญโลกของความเป็นจริงโลกในสังคมที่ต้องลิ้มรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับโดยที่คุณเกนไนเนี่ยเขาใช้คำว่าเรื่องของอายุไขไม่มีใครเข้ามานั่งพูดมานั่งกังวลหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งที่จริงเนี่ยอันนี้ขอคิดให้ลึกนิดนึงนะครับคือเหมือนกับว่าคนเราทุกคนต้องตายถูกไหมครับผมเขาก็ไม่มีใครมาพูดหรอกว่าเดี๋ยววันนึงฉันต้องตายเดี๋ยววันนึงฉันต้องตายอะไรพวกนี้คุณเกนไนเขาก็น่าจะมีการสื่อประมาณว่าก็ให้ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆแค่ไอ้เรื่องการจากลาเนี่ยคุณเกนไนไม่ได้พูดตั้งแต่สมัยไทจิอยู่ประถมอยู่มัธยมต้นอะไรแบบนี้นะครับก็พอพวกไทจิรู้ว่าเรื่องราวความเป็นคู่หูของดิจิมอนมันมีอายุไขมันมีข้อจำกัดของมันนะคุณเกนไนก็เพิ่งมาอธิบายด้วยประการฉะนี้นี่แหละนะครับเออเอาง่ายๆคือคุณเกนไนมาคุยกับไทจิแค่เรื่องนี้ครับผมในภาคนี้เป็นบทบาทสั้นๆที่มาพูดแล้วก็ครอบคลุมเรื่องราวทั้งหมดว่าคุณเกนไนเนี่ยเขาเหมือนจะรู้เรื่องนี้มานานแล้วนั่นเองก็อารมณ์จะมาสื่อเหมือนกับว่าให้ไทจิเนี่ยใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่กับอากุมอนให้เต็มที่นะอะไรอย่างนี้นะครับแต่แน่นอนว่าเรื่องราวที่ปรากฏเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ว่าต้องใช้ชีวิตกันเฉยๆใช่ไหมครับมันมีปัจจัยเรื่องของการต่อสู้ที่ทำให้อากุมอนกับไทจิเนี่ยจะได้อยู่กันในช่วงเวลาที่มันสั้นลงเรื่อยๆไปอีกทีนึงนะครับผมก็คือการต่อสู้กับอีออสมอนในช่วงสุดท้ายนั่นแหละนะครับแต่ว่าเรื่องราวการต่อสู้อะไรพวกนั้นก็ยังไม่ได้มาเจาะลึกอะไรในนี้นะแค่มาพูดให้เห็นว่าคุณเกนไนมาทำอะไรบ้างในภาค Last Evolution นี้นี่เองครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนของข้อมูลของคุณเกนไนแล้วก็เรื่องราวการปรากฏตัวขึ้นในแต่ละภาคเขามีบทบาทมี Impact อะไรยังไงกับเนื้อเรื่องบ้างท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกยังไงกับคุณเกนไนหรือมีข้อมูลอื่นที่อยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนจากที่ผมเล่าให้ฟังไปหรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็สามารถมาแก้ไขมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับตัวละครที่เต็มไปด้วยปริศนาคนนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดไปผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ